รถสองชนิดนะครับ เป็นรถจักรยานยนต์กับรถยนต์ทุกชนิดนะครับ มีประสบการณ์นะครับ มีใบขับขี่ในอเมริกาใช้ชีวิตในอเมริกามากกว่าสิบปีนะครับ ผมมีความเข้าใจในการขับรถทั้งพวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวาอย่างชัดเจนนะครับ ยาวนานนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายกันถึงเรื่อง ป้ายแนะนำนะครับ ป้ายแนะนำขออนุญาตนะครับ ขอขอเอาเสียงใกล้นิดหนึ่งนะครับ ผมเสียงเบานะครับ ป้ายแนะนำนะครับ มันจะมีแตกต่างกันกับป้ายบังคับ ป้ายบังคับคือจุดไหนติดตั้งตรงนั้น ตรงนั้นก็จะต้องเป็นที่บังคับเลย ป้ายเตือนติดตรงไหนข้างหน้าอีกประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร จึงจะเจอจุดที่เตือนนะครับ ส่วนป้ายแนะนำนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่จุดกลับรถนะครับ ตรงนี้ติดตรงนี้ก็คือแสดงว่าตรงนี้เป็นจุดกลับรถนะครับ ภาพนี้ก็เหมือนกันจะเป็นไม่ใช่สะพานลอยนะครับ จะเป็นการเริ่มต้นทางด่วนคือให้มองถนนไฮเวย์สองเส้นนี้ ไม่ได้มองสะพานเคาะตัวนี้ แต่เรามองแล้วเราเข้าใจว่าเป็น อ่าเขาเรียก ทางข้ามหรือว่าสะพานลอยนะครับ ไม่ใช่ ภาพนี้ก็จะเป็นคนกำลังเดินข้ามทางม้าลายก็ชัดเจนนะครับ ก็เป็นทางข้ามชนิดหนึ่งเหมือนกันเป็นสัญลักษณ์ทางข้ามนะครับ ส่วนภาพนี้เป็นโรงพยาบาลไม่ออกในข้อสอบนะครับ เพียงแต่เราให้ดูว่ามีป้ายอื่นๆอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสีที่ทาบนฟุตบาทนะครับ กระตุกเข้ามาอีกนิดหนึ่งครับด้านนี้ครับ สีที่ทาบนฟุตบาทนะครับ สีที่ทาบนฟุตบาทหลักๆจะมีทั้งหมดสามสีนะครับ คือขาวแดง ขาวเหลือง ขาวดำ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ขาวแดงหมายถึงว่าห้ามหยุดรถ ตรงนี้เขียนที่ฟุตบาทนะครับ ขาวแดงคือห้ามหยุดรถ ตรงกับภาพนี้นะครับ ตรงกับภาพ ถ้าเป็นป้ายนะครับ จะเป็นป้าย ห้าม
ห้ามหยุด
หยุดรถนะครับ ส่วนภาพนี้คือห้ามจอดรถนะครับ ก็จะตรงกันกับสีที่ทาบนฟุตบาทนะครับ ว่าขาวเหลือง คือ ห้ามจอดยกเว้น รับส่งคนหรือสิ่งของได้ชั่วขณะโดยไม่ชักช้านะครับ เพราะฉะนั้นขาวเหลืองจึงห้าม จอดแต่หยุดรับส่งคนหรือสิ่งของได้อย่าง รวดเร็วก็ไปได้นะครับ ขาวดำไม่ใช่เป็นป้าย ให้จอดรถได้ ขาวดำคือการทำเครื่องหมายให้เห็นที่ขอบทางชัดเจน อาจจะเป็นจุดที่มีอันตรายเช่นขอบของวงเวียนขอบของเชิงสะพานจึงจะทำเครื่องหมายสีให้เห็นชัดเจนนะครับขาวดำจะจอดได้นะครับมีเงื่อนไขว่าหนึ่งจะต้องจอดห่างจากขอบฟุตบาทไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตรสองนะครับองค์ประกอบของการจอดในจุดที่เป็นขาวดำต้องห่างจาก
ขอบังนิดนึง
ทางว่วงทางแยกสะพานนะครับหรือว่ากรณีของทางข้ามหรือ อะไรครับเขาเรียกว่าหัวจ่ายน้ำประปาฉุกเฉินในกรณีที่จะต้องการจอดจะต้องดูองค์ประกอบนะครับขาวดำจึงจะจอดได้นะครับหลังจากนั้นเราจะมาดูเครื่องหมายบนพื้นทางเครื่องหมายบนพื้นทางหมายความว่ายังไงเป็นสีที่ทาอยู่บนถนนนะครับทาอยู่บนถนนให้เรารู้ว่าสีนั้นหมายความว่ายังไงเข้าใจเวลาเราขับรถนะครับเพราะว่า เราจะต้องเข้าใจว่าสีที่ทาบนถนนสีขาวคืออะไรสีเหลืองคืออะไรนะครับหากเป็นสีขาวประ สีขาวปะเราก็จะเส้นแบ่งช่องเดินรถสีขาวปะหมายความว่าไงครับเปลี่ยนเลนได้แซงได้ นะครับแต่ไม่คล่อม คล่อมแบบนี้หมายความว่าเราหนึ่งคนขับสองเลน เราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนได้เมื่อปลอดภัยนะครับเมื่อปลอดภัยนะครับ ส่วนสีขาวก็เป็นเส้นทึบอย่างนี้ก็คือห้ามแซงนะครับห้ามเปลี่ยนเลนนะครับแล้วก็ห้ามคล่อม นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่อาจจะมีอันตรายไม่เหมาะสมกับการเปลี่ยนเลนหรือแซง แต่เป็นสีเหลืองหมายความว่าอย่างไร สีเหลืองกับสีขาวมีความแตกต่างกันอย่างนี้ครับสีเหลืองหมายความว่ามีรถเดินสวนทางสีขาวหมายความว่ารถเดินทางเดียวกันนะครับพอเราเห็นเส้นแบ่งถนนปุ๊บเป็นสีเหลืองปุ๊บเรารู้ทันทีเลยว่าฝั่งตรงข้ามของเรา จะมีรถสวนทางมานะครับ ลักษณะก็มีคำสั่งเหมือนกันนะฮะเส้นปะสีเหลืองหมายความว่ามีรถสวนทางเราสามารถจะแซงได้เปลี่ยนเลนได้แต่ไม่ขับคล่องนะครับและเปลี่ยนเลนหรือแซงได้เมื่อปลอดภัย นะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองทึบก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนเลนไม่สามารถแซงนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ไม่ปลอดภัย และมีรถเดินสวนทาง แล้วทำไมล่ะครับถึงต้องมีเส้นคู่ มีเส้นคู่เพราะว่าสถานการณ์ของรถไปกับรถมาไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นว่าขณะนี้เราขับรถไปด้านนี้ เรามองเส้นที่อยู่ทางด้านฝั่งเราพบว่าเป็นเส้นประสีเหลืองคือมีรถสวนทางเราสามารถคล่อมได้อ่ะขอโทษนะครับเราสามารถแซงได้ นะครับแล้วก็เปลี่ยนเลนได้แต่ไม่สามารถคล่อมได้นะครับ เรากำลังขึ้นเรากำลังลงเนินลงเนินรัศมีของการมองเราไกลเครื่องยนต์ของเรามีกำลังในขณะเดียวกันรถอีกคันหนึ่งกำลังสวนทางมาเขาแซงไม่ได้ เขาเปลี่ยนเลนไม่ได้เขาคล่อมไม่ได้เพราะว่าเขากำลังขึ้นเนิน รถเขาอาจจะกำลังลดลงเขามองทัศนวิสัยข้างหน้ามองไม่เห็นดังนั้นด้านมาจึงไม่สามารถแซงเปลี่ยนเลนและ คล่อมเส้นได้แต่ด้านของเราลงเนินมาเรามองไกลมีกำลังเปลี่ยนเลนได้แซงได้นะครับแต่ก็ไม่คล่อมเหมือนกันแต่ทุกอย่างจะต้องทำได้เมื่อปลอดภัยเท่านั้น ส่วนด้านนี้ห้ามทั้งสองฝั่งครับรถไปแล้วรถมาห้ามเช่นว่ายังไง สะพานยังไงครับเราจะไปแซงบนสะพานไม่ได้ทั้งสองฝั่งทางโค้งไม่ได้ทางร่วมทางแยกอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าใจความแตกต่างของสีแล้วนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นภาพของเส้นให้ทางนะครับเส้นให้ทางและเส้นหยุดนะครับภาพนี้เป็นภาพที่ขนส่งออกแบบไว้นะครับมองอาจจะมองดูยากนิดนึงแต่จะให้เข้าใจว่า เส้นประขนาดใหญ่นั้นคือรถกำลังขับรถขึ้นไปข้างบนนะครับส่วนตรงนี้เป็นแยกมีรถกำลังขับสวนลงมานะครับเส้นให้ทางมีสามสัญลักษณ์ถ้าเป็นเส้นจะเป็นเส้นประใหญ่ๆถ้าเป็นทาบนถนนจะทาเป็นถนนรูปสามเหลี่ยมปลายแหลมชี้เข้าหาเราถ้าเป็นป้ายจะเป็นป้ายรูปสามเหลี่ยม สอนปลายแหลมลงมาด้านล่างนะครับจะมีสามสัญลักษณ์นะครับป้ายให้ทางหรือเส้นให้ทาง นะครับหมายความว่ายังไงต้องชะลอนะครับ หยุดเมื่อมีคนหรือรถนะครับที่ขวางหน้าให้ขับผ่านไปก่อนเราจึงออกได้ เส้นเหล่านี้เครื่องหมายเหล่านี้แสดงว่าเราอยู่ทางโทนะครับทางเล็กกว่าเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เส้นให้ทางจึงชะลอแต่ต้องหยุดถ้ามีคนหรือรถขวางหน้าให้ไปก่อน แตกต่างกันกับเส้นทึบหนาใหญ่อย่างนี้เราเรียกว่าเส้นหยุดเส้นหยุดมีความหมายเท่ากับป้ายหยุดเท่ากับป้ายหยุดนะครับเท่ากันมีเพียงแค่สองภาพถ้าเป็นป้ายรูปแปดเหลี่ยมนะครับก็คือป้ายหยุดนะครับถ้าเป็นเส้นที่พื้นทางหนาทึบสีขาวคือเส้นหยุดหยุดหลังหยุดหลังนะครับเส้นแนวหยุดนะครับอันนี้จะต้องหยุดทุกครั้งนะครับเพื่อให้คนหรือรถที่ขวางหน้าขับผ่านไปก่อนนะครับเมื่อปลอดภัยแล้วจึงออกไปได้นะครับจะแตกต่างกับเส้นให้ทางนะครับ เมื่อมาที่นี่เราจะพบว่ามีเส้นประจำนวนมากเป็นระยะระยะนะครับเส้นเหล่านี้นะครับเมื่อเราขับผ่านจะเกิดความถี่ของเสียงทำให้เราระมัดระวังชะลอความเร็วนะครับเพื่อจะให้ลดความเร็วนะครับเช่นว่าจะเป็นทางโค้งจะเข้าสู่ทางแยกทางร่วมอาจจะเป็นทางลงเนินหรือขึ้นเนินที่มีอันตรายจึงจะต้องเน้นให้เราชะลอความเร็วนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับมันโยงมาจากภาพนี้ครับ เมื่อเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นแนวหยุด เมื่อเอามายาวข้าม ช่องจราจรทั้งหมดกลายเป็นอะไรครับเส้นทางข้ามเพราะว่ามันหยุดไงครับหยุดเพื่อให้คนข้ามไปข้ามมา อันนี้ก็เป็นการออกแบบของฝ่ายวิศวะจราจรนะครับนำเส้นหยุดมาขยายจนกลายเป็น เส้นทางข้ามนะครับแต่ถ้าสมมติว่า ทางม้าลายที่เราเรียกหรือเส้นทางข้ามอีกชนิดหนึ่งนะครับมันเกิดจากการนำเส้นให้ทางมาขยายให้ใหญ่ มาขยายให้ใหญ่ นะครับตลอดช่องจราจรก็จะกลายเป็น เส้นทางข้ามเพราะว่าอะไรครับ หยุดให้คนหรือรถที่ขวางหน้าขับผ่านไปก่อนนะครับจึงเอามาใช้งานนะครับประเทศไทยจะนิยมเส้นประเภทนี้เพราะว่ามองง่ายชัดเจนนะครับมาถึงตัวนี้ เส้นตัวนี้เราเรียกว่าเส้นทแยงเหลืองมักจะอยู่ตามทางแยกหรือทางแยกเข้าของสำนักงานหรือหน่วยงานนะครับคืออะไรกรณีที่รถติดนะครับ จะต้องเว้นในช่องทแยงเหลืองนี้ให้รถเข้าออกได้ยกเว้นนะครับรถที่รอเลี้ยวทางด้านขวามือนะครับแต่ถ้าปกติแล้วช่องนี้หาก มีการจราจรติดขัดต้องหยุดเว้นให้รถเข้าออกได้ไม่อย่างนั้นนะเราไปไม่ได้เราก็ไปขวางทางเข้าออกคนอื่นด้วยนะครับสังคมของการขับรถร่วมกันต้องมีมารยาทต้องให้ทางต้องมีน้ำใจนะครับเขาเรียกว่ามารยาทการขับขี่และจิตสำนึกนะครับส่วนภาพนี้นะครับก็จะเป็นเกาะสีเกาะสีเนี่ยหมายถึงนะครับหมายถึงคนนะครับ หมายถึงคนไม่ใช่หมายถึงรถเกาะสีหรือเขตปลอดภัยหมายถึงคนนะครับและทำไมจึงมีสีแตกต่างกันนะครับผมจะขยายความให้ฟังนะครับว่า เราจะข้ามถนนเราข้ามมามาพักที่เกาะสี แล้วก็ข้ามถนนมาพักที่เกาะสีและข้ามถนนและข้ามถนนเกาะสีจึงสำหรับคนจึงเรียกว่าเขตปลอดภัยแต่เกาะสีแตกต่างจากเกาะยกตรงที่ว่าว่าหากการก่อสร้างด้วยเกาะยกอาจจะใช้งบประมาณสูงและใช้เวลามากการที่รัฐกำหนดโดยการเขียนสีและทำสัญลักษณ์มีความเทียบเท่ากับเกาะยกนะครับนะไม่ได้ก่อสร้างแต่ทาสีมีคุณสมบัติเท่ากันนะครับตรงนี้เป็นสีขาวเพราะว่าเดินรถทางเดียวทั้งหมดเห็นไหมครับศรชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดส่วนด้านนี้เป็นสีเหลืองเพราะด้านนี้เป็นศรชี้ขึ้นด้านนี้ศรชี้ลงเกาะสีจึงเป็นสีเหลือง ด้านนี้เกาะสีก็ไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเกาะสีก็ยังกำหนดสีด้วยว่ามีรถสวนทางหรือเป็นการเดินรถทางเดียวกันนะครับจำให้มั่นนะครับว่าเกาะสีหรือเขตปลอดภัยสำหรับคนนะครับไม่ใช่รถนะครับส่วนตรงนี้ผมอธิบายเรื่องอ่าเครื่องหมายให้ทางและทางอยู่ที่ถนนนะครับภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายนะครับคือการขับรถไปตาม ลูกศรนะครับเราอยู่ช่องที่จะเลี้ยวซ้ายมือ ซ้ายมือเราไม่สามารถตรงไปได้นะครับนะมันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่ง ต้องตรงไปอย่างเดียวเท่านั้นและช่องนี้สามารถเลือกได้ว่าจะตรงหรือเลี้ยว นะครับดังนั้น ป้ายเหล่านี้ ตอนชี้เหล่านี้มักจะอยู่บริเวณทางแยกเพื่อกำหนดทิศทางของรถให้เลี้ยวซ้ายหรือขวาหรือตรงไปโดยไม่เกิดอันตรายนะครับไม่สับสนในการขับรถนะครับครับขอบคุณครับ